สหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานีมอบรถแทรกเตอร์ตามโครงการปรับโครงสร้างการผลิตการรวบรวมและการแปรรูปของสถาบันเกษตรกรรองรับผลผลิตทางการเกษตร เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 นายสุภาพเกิดบุญสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนายประทีปชุตินันทกุล ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินโครงการปรับโครงสร้างการผลิตการรวบรวมและการแปรรูปของสถาบันเกษตรกร รองรับผลผลิตทางการเกษตร เพื่อให้เป็นศูนย์กลางในการบริหารจัดการผลผลิตทางการเกษตรตลอดห่วงโซ่การผลิตสินค้าการเกษตร สนับสนุนและส่งเสริมให้สถาบันเกษตรกรเป็นกลไกหลักในระดับชุมชน ในการอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกและเกษตรกรทั่วไปในการเพาะปลูก การรวบรวม จัดเก็บ และแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร พร้อมทั้งผลักดันให้สหกรณ์กลุ่มเกษตรกรที่ขอรับการสนับสนุนให้ความช่วยเหลือเกษตรกรสมาชิกและเกษตรกรทั่วไปที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้มีรายได้จากการประกอบอาชีพการเกษตรอย่างต่อเนื่อง และเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลผลิตการเกษตรในภาวะความผันผวนของตลาดสินค้าเกษตร
จังหวัดอุบลราชธานีครับก็ได้รับโครงการปรับโครงสร้างการผลิตพรก.เงินกู้โควิด -19 พ.ศ. 2563 จากกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับเพื่อสนับสนุนสถาบันเกษตรกรเนี่ยนะครับในการจัดหาคุรุภัณฑ์ด้านการเกษตรนะครับ เป็นรถแทรกเตอร์นะครับจำนวน7คันนะครับแล้วก็อุปกรณ์การตลาดเป็นโกดังลานตากเครื่องชั่งจำนวน15ล้านบาทเศษนะครับซึ่งเป็นเงินอุดหนุนของทางราชการนะครับที่อุดหนุน 90% นะครับประมาณ13ล้านนะครับแล้วก็เราจะให้ทางสหกรณ์เนี่ยมีการสมทบนะครับใช้เงินของสหกรณ์สมทบ 10% นะครับก็โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สหกรณ์เนี่ยครับเป็นศูนย์กลางในการบริหารจัดการสินค้าเกษตรในชุมชนนะครับและก็ให้สหกรณ์เนี่ยสามารถให้บริการเครื่องจักรกลการเกษตรเนี่ยในการรวบรวมการรับซื้อและการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเพื่อลดต้นทุนการเกษตรนะครับและก็เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรสมาชิกเรานะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ทาง ได้มีการส่งมอบนะครับอุปกรณ์การตลาดต่างๆเนี่ยให้สหกรณ์นะครับ ซึ่งทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดร่วมกับสหกรณ์ต่างๆก็ได้มีการ เข้าแนะนำนะครับแล้วก็วางแผนในการใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์การตลาดต่างๆเนี่ยนะครับให้สามารถมีการใช้งานได้อย่างต่อเนื่องนะครับและก็เกิดประโยชน์ กับสมาชิกอย่างแท้จริงนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นการ ที่ทางสหกรณ์ผู้ปลูกปาล์มน้ำมันสามเหลี่ยมมรกตจำกัดนะครับก็ได้รับมอบ เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 95 แรงม้านะครับซึ่งวันนี้ก็ได้รับมอบนะครับเพื่อที่ จะสหกรณ์จะได้เอาไปให้บริการกับพี่น้องสมาชิกนะครับในเรื่องของการกำจัดวัชพืชนะครับในเรื่องของการเสริมในเรื่องของการบริหารจัดการการรวบรวมผลผลิตปาล์มน้ำมันของสหกรณ์นะครับเพื่อที่ เป็นการลดต้นทุนให้กับตัวสหกรณ์นะครับ และก็ส่งผลไปในการลดต้นทุนให้กับพี่น้องสมาชิกต่อไปนะครับ
ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีมีสหกรณ์ที่ได้รับงบประมาณเงินอุดหนุนจากโครงการดังกล่าว เพื่อจัดหารถแทรกเตอร์จำนวนทั้งหมด 7 แห่ง เป็นทั้งสิ้น 7 คัน เป็นจำนวนเงิน 6,481,800 บาท และสหกรณ์จ่ายสมทบเพิ่มเติมอีกร้อยละ 10 คิดเป็นวงเงินรวมตามสัญญาจัดซื้อจัดจ้างจำนวน 7,202,000 บาท